หลังจากที่ลิเวอร์พูลใช้งบมหาศาลแต่แล้วผลงานโดยรวมก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นัก ล่าสุดมีข่าวเชื่อมโยงกับอองตวน Semenyo นักเตะแนวรุกตัวเก่งของบอร์นมัธที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะดำเนินการคว้าตัวมาในตลาดมกราคมนี้เลย ทำไมต้องเป็นอองตวน Semenyo และข่าวนี้มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนรวมถึงถ้าได้มาจริง Semenyo จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้จริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ ค็อปคุย Podcast by SpionPOP ฟังเรื่องลิเวอร์พูลสบายๆสไตล์ The Kop คุยกัน สวัสดีครับ ค็อปคุย Podcast by SpionPOP นะครับ เรื่องลิเวอร์พูลฟังสบายๆสไตล์ The Kop คุยกันนะครับผมอ่ะ ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ ก่อนหนึ่งก็ต้องก็ต้องขอแจ้งอีกอีกอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับก็สำหรับใครที่ติดตามช่องผมนะครับก็ช่วงหลังอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคลิปผมมันดูห่างๆไปเนาะ <laughs> มันดูแบบมาไม่ค่อยถี่เหมือนเดิมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมมีภารกิจส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยอาจจะมีผลกระทบกับการทำคอนเทนต์บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็กำลังก็เขาเรียกว่าอะไรก็มามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับอัปเดตทำคลิปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมอาจจะห่างหายไปบ้างนะ โอเคเอ่อ อี พี นี้เนี่ยคลิปพอดแคสต์ อี พี นี้เนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อ มันเป็นคือต้องบอกก่อนนะว่าผมอัดคลิปในช่วงที่ ปฏิทิน FIFA Day มันใกล้จะจบละนะครับสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวก็บอลลีกจะกลับมาเตะ อีกครั้งหนึ่งทีนี้ตอนแรกจะไม่ได้ทำเรื่องนี้ตอนแรกจะทำอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ตอนแรกจะทำเรื่องเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับ บอลลีกอะไรอย่างนี้แหละเนาะเป็นการแบบต้อนรับกลับมาแล้วเพื่อจะได้เข้าเบรกยาวๆแต่ว่า สุดท้าย ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับมันมีข่าว ข่าวลือเกี่ยวกับเขาเรียกการเชื่อมโยงกับนักเตะใหม่นะครับที่ หลายๆสำนักโดยเฉพาะนักข่าว tier บนๆ tier สูงนะครับก็เล่นกันเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็เลยน่าสนใจนะครับ กับข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยมีมีความเชื่อมโยงกับอองตวน Semenyo นะครับเป็นนักเตะ ตัวรุกตัวเก่งของ บอร์นมัธนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ย หลายๆข้อมูลที่มันถูก ปล่อยออกมาก็ค่อนข้างจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันชิวๆแล้วกันเรื่องนี้นะครับผมก็คงจะไม่ได้แบบว่า มาวิเคราะห์สถิติอะไรขนาดนั้นนะก็อยากจะมาชวนคุยครับว่า ความเป็นไปได้ในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับอองตวน Semenyo เนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับรวมถึง อะไรที่มันทำทำให้รู้สึกว่าคืออะไรที่มันทำให้นักข่าวหลายๆคนเนี่ยรวมถึงกระแสหลายๆอย่างมันเหมือนจะแบบอยู่ๆก็พุ่งมาแล้วก็เป็นกลายเป็นว่า Semenyo จะกลายเป็น เอ่อเขาเรียกว่าดีลนี่มันแทบจะเกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้ในตลาดมกราคมนี้ได้เลยนะอืมนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับก็ คุยกันสบายๆนะครับผมก็สบายถึงขั้นที่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านท่านไม่สะดวกดูหน้าจอท่านก็เปิดฟังไปเรื่อยๆก็ได้นะครับก็คลิปนี้จะเน้นคุยกันชิวๆมากกว่านะครับผมอ่ะโอเคก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับเช่นเคยนะครับก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปผมเนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งอาจจะมาเจอช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เคยกดติดตามกด Subscribe นะครับ ลองดูคลิปไปก่อนก็ได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบคลิปแนวนี้ประมาณนี้นะครับก็รบกวนนะครับสามารถกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมได้นะครับรวมถึงเดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆจากผมเนี่ย คุณก็จะได้เห็นก่อนใครเช่นกันนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกัน เรามาเริ่มกันที่ว่า ทำไมจู่ๆ ข่าวนี้มันถึงแบบเหมือนจะแรงขึ้นมานะครับมันเหมือนจะแรงขึ้นมาต้องบอกงี้ครับว่า มันเป็นช่วงจริงๆมันเป็นช่วง FIFA Day เนาะช่วงที่นักเตะหลายๆคนกลับไปรับใช้ทีมชาตินะครับบอลสโมสรก็อยู่ในช่วงพักเบรก ตอนแรกตอนแรกถ้าตามปกตินะมันก็จะเหงาๆหน่อยเนาะสำหรับคนที่ติดตามบอลสโมสรนะครับรวมถึง รวมไปถึงแฟนลิเวอร์พูลแหละก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าเออเป็นเขาเรียกเป็นประเด็นเป็น Impact อะไรตูมตามมากมายนะครับ แต่ทีนี้กลายเป็นว่าเบรกฟีฟ่ารอบเบรกเบรก FIFA Day รอบเนี้ย ลิเวอร์พูลก็กลายเป็นทีมที่ มีตัวตนอยู่บนสื่อ <laughs> อย่างต่อเนื่องนะครับ เอ่อจริงๆมันต้องเริ่มที่ตั้งแต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีข่าว Semenyo มันก็จะมีข่าวนักเตะ ที่ลิเวอร์พูลเชื่อมโยงเนาะอย่างมาร์เกอีอะไรเงี้ยมันมีไปถึงบาสโตนี่ด้วยนะเอออะไรเงี้ยก็ ทั้งหลายแหล่ก็ก็เข้ามาแบบเป็นระยะระยะนะครับ กระทั่งเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้อยู่ๆ ข่าวเนี้ยคือนักเตะคนนี้อยู่ๆโผล่มาแล้วตอนนี้กลายเป็นแบบ กลายเป็นกระแสหลักไปเลยนะอยู่ๆก็แซงหน้าแซงแซงทุกทุกรายที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวนะครับนั่นก็คืออองตวน Semenyo นะครับ มันเริ่มที่ว่า มันเริ่มจากที่ว่าอินดี้อินดี้ไคล่าครับอินดี้ไคล่าเนี่ยเป็นเป็น account เออเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสื่อออนไลน์แล้วกันผมใช้คำนี้เนาะตอนแรกผมคือคือคือ account Twitter อ่ะเอางี้ก่อนแล้วกันนะ account Twitter ของ Indy Kaila News เนี่ยออกมาบอก ออกมาบอกว่า เอ่อตอนนี้ตามความเข้าใจของเขาที่เขาได้รับที่เขาได้รับข้อมูลมา ลิเวอร์พูลเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ยื่น มีสิทธิ์ที่จะยื่น ข้อเสนอ เพื่อ ฉีกสัญญาอองตวน Semenyo ที่หกสิบห้าล้านปอนด์ อืม คืออยู่ๆก็โพล่งขึ้นมาเลยนะครับอินดี้ไคล่าต้องบอกกันว่าถ้าใครตามอินดี้ไคล่ามาก่อนหน้านี้จะรู้ว่า มันมันเป็นมันเป็น account ทวิตที่มันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่จริงๆมันก็แนวปั่นๆด้วยนะมันมีช่วงหนึ่งก็แนวปั่นเลยแหละแนวแบบ fake news เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแต่มาหลังๆอ่ะโดยเฉพาะช่วง ก่อนที่จะเริ่มซีซั่นนี้หรือช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา อินดี้ไคล่าดูมีความ แม่นมากขึ้นเออดูบางอย่างดูมีความแม่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยมันน่าสนใจที่ว่านักข่าวหลายๆคนก็ไป retweet requote เขาด้วยนะเออนั่นแหละ ทีนี้พออินดี้ไคล่าพูดถึงอองตวน Semenyo เนี่ยเนี่ยเรื่องก็ออกมาเปิดเผยเป็นที่แรกนะครับว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อ ซื้อเอ่อเพื่อเพื่อคว้าตัวอองตวน Semenyo ราวๆแบบหกสิบห้าล้านปอนด์อะไรประมาณนี้เนาะอืมนะครับ มันเลยกลายเป็นว่ามันก็มีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะอีกฝั่งก็อินดี้ไคล่าเชื่อได้ไงวะเชื่อเชื่อเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนวะอะไรอะไรประมาณนี้แหละนะครับเออ ทีนี้ <laughs> ทีนี้ทีนี้ ทีนี้เนี่ย พอมันมีข้อมูลตรงนั้นออกมานะครับ ไม่กี่วันผ่านมานะครับไม่กี่วันผ่านมามันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจที่เริ่มทำให้ หลายๆคนเริ่มเอ๊ะเริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะหรืออินดี้ไคล่ามันพูดจริงวะนะเอ่อข้อมูลเนี้ยมันมันเป็นมันมาจากฝั่งบอร์นมัธครับ เอ่อมาจากเอ่อ ทิมเบชบัชเชนโกนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการทั่วไปของเอ่อบอร์นมัธนะครับ เขาอยู่ๆเขา ออกมาแบบ ให้ข้อมูลในเชิงแบบ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็เหมือนแนวตัดพ้อแต่จริงๆก็ไม่ได้ตัดพ้อหรอกเออเป็นแนวแบบว่าเขาบอกว่า สโมสรเนี่ยคือ มันไม่มีเขาเรียกอะไรบอร์นมัธเนี่ยไม่มี power หรือไม่มีพลังงานมากพอที่จะไปขัดขวางการย้ายทีมของอองตวน Semenyo หรอกถ้าเกิดวันหนึ่งจะมีทีม ทีมใหญ่ๆทีมชั้นนำในยุโรปเนี่ยมาสนใจที่จะคว้าตัวอะไรประมาณเนี้ยอืม ซึ่ง จู่ๆเนี่ยเขาก็พูด ให้ข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่า เอ่อสโมสรอย่างเรอัลมาดริดหรือลิเวอร์พูลเปแอสเชที่ยื่นเสนอเข้ามาอะไรเงี้ยคือคือเขาพูดชื่อเลยนะอืม พวกเขากำลังแข่งขันอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณเนี้ยอืม แล้วก็ ถ้าจะให้ผมบอกว่าให้ผมไปห้าม ไปห้ามแบบ Semenyo แบบเฮ้ย คุณไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันเหมือนไปขัดขวางการ เติมเต็มความฝันของนักเตะอะไรเงี้ยเออมันก็คงเป็นไปไม่ได้อืมมันก็คงทำแบบนั้นกับกับทุกอ่าเขาเรียกอะไรมันคงมันคงไม่ได้เป็นแบบนั้นกับทุกทีมอะไรประมาณเนี้ยอืม แต่ว่า เอ่อเจ้าตัวเนี้ยก็บอกเหมือนกันว่า อันเนี้ยมันกรณีที่ทีมชั้นนำเนาะอืมแต่ถ้าทีมอื่นๆมัน มันก็เขาเรียกอะไรมันก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆนะครับเขาก็ทางทีมเนี่ยทางทางตัวของบอร์นมัธเขาก็พยายาม เอ่อมองหาสิ่งที่ดีที่สุด ให้นักเตะเพื่อให้แบบทั้งสองฝ่าย win-win ต่อกัน อืม อันเนี้ยเป็นเป็นข้อมูลจากฝั่งบอร์นมัธเองเลยนะเออผู้อำนวยการทั่วไปของบอร์นมัธเนี่ยที่ออกมาจู่ๆออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ <laughs> แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับมันเลยกลายเป็นแบบเฮ้ย หรือว่า Semenyo แม่ง มีแววว่ะเออมันมีแววนะเพราะ คือคือถ้าสโมสรชัดเจนว่าจะไม่ขายอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องออกมา react อะไรแบบนี้หรือไม่จำเป็นต้องแบบพูดก็ได้ว่าแบบขวางไม่ได้หรืออะไรแสดงว่ามันต้องมีมูลอะไรบางอย่างนะครับผมอันนี้มันเริ่มจุดไฟปะทุประมาณหนึ่งแล้วอืมประมาณหนึ่งแล้ว ทีนี้เนี่ยไม่กี่วันถัดมาครับอันเนี้ย เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆและมันเป็นไพ่สำคัญเลยนะที่ทำให้ ตอนนี้เนี่ยเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนประมาณว่ามันทำให้ทุกอย่างมันถูกเชื่อมโยงลิงก์กันหนักขึ้นมากนะครับอืม คนที่ออกมาให้ข้อมูลนี้ก็คือเดวิดออนสตีนครับนักข่าว top tier เลยนะของ The Atlantic นะครับอืมคนนี้คือคือแทบก็คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะความแม่นยำเออนะครับผม เขาออกมารายงานว่า ข้อมูลนี้สำคัญมากเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนสิ่งที่เขาออกมาพูดนะครับเขาออกมาบอกว่า บอร์นมัธเนี่ย อาจจะไม่สามารถรั้งตัว Semenyo ได้อีกต่อไปละ โดยเฉพาะในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ เนื่องจากว่า นักเตะเนี่ย มีค่าฉีกสัญญาที่ราวๆประมาณแบบ หกสิบบวกห้าล้านปอนด์เท่านั้น อืม ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาไอ้หกสิบบวกห้าล้านปอนด์เนี่ยราวๆเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขที่ต้อง มีการ activate อ่ะมีการเปิดใช้ในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งหมายถึงว่า เอ่อไอตอนหลังมันมีข้อมูลออกมาเนาะว่าบอกว่ามันต้องถูกใช้ในสองสัปดาห์แรก ของตลาดหน้าหนาวอ่ะเพื่อที่ว่า บอร์นมัธเขาจะได้มีเวลาหาตัวแทนในสัปดาห์ที่เหลือนะครับอืม และเงื่อนไขเนี้ย เปิดโอกาสให้ทุกทีมนะที่ยื่นซื้อเข้าไปโอ้โหพอพูดมาแบบนี้แล้วเนี่ย คือ หลายๆทีมตาลุกวาวเลยโดยเฉพาะ ทีมที่เป็นเขาเรียกว่าทีมที่อยู่ในชั้นนำของ ลีกอังกฤษหรือของยุโรป เพราะอองตวน Semenyo ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขานั่นเองนะครับผม แต่ว่าออนสตีนเนี่ยมีมีทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้าสมมติว่า บอร์นมัธสามารถรั้ง Semenyo ให้อยู่ต่อได้เออสามารถแบบ สามารถพา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรพาตัวเองไม่ใช่พาตัวเองพานักเตะไม่ให้ฉีกสัญญา <laughs> ในช่วงเนี่ยช่วงช่วงระยะเวลาที่ที่ถูกเปิดใช้งานเนี่ยในช่วงนี้ได้ Semenyo ก็จะยังอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่า ข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่า ตลาดซัมเมอร์หน้า ตลาดซัมเมอร์ถัดไป ก็จะมีค่าฉีกสัญญาของ Semenyo ที่ถูกเปิดใช้งานได้อีกฉบับหนึ่งแต่ฉบับเนี้ย มูลค่าค่าฉีกมันจะ ต่ำลงไปมาก ไม่ไม่ใช่บอกว่าอีกฉบับหนึ่งเรียกว่าเป็น อีกเงื่อนไขหนึ่งแล้วกันอืมคือสัญญามันมันเซ็นในฉบับเดียวกันนั่นแหละแต่คาดว่ามันน่าจะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเช่นสมมติเงื่อนไขแรกตลาดหน้าหนาวไม่มีใครมาซื้อได้ไม่มีใครมาฉีกสัญญาได้ นักเตะอยู่กับทีมต่อไปแต่พอตลาดซัมเมอร์หน้า มันก็จะเข้าอีลอบเข้าเข้าในกระบวนการของเอ่อเขาเรียกว่าเงื่อนไขถัดมาก็คือมีค่าฉีกสัญญาเหมือนกันแต่มูลค่าจะไม่แพงเท่ากับ ไอ้หกสิบบวกห้าล้านปอนด์นี่ละมันอาจจะต่ำลงมา อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่เดวิดออนสตีนออกมาพูด <laughs> ออกมาพูดแบบ คือ สำหรับผมนะ เอาจริงนะการที่ข้อมูลแบบนี้หลุดออกมานี่คือแบบ ผมไม่รู้ว่าหลุดโดย โดยใครอ่ะหรือโดยตั้งใจหรือไม่หรือเปล่าหรืออะไรยังไงกัน <laughs> ใดๆก็แล้วแต่แต่ข้อมูลระดับนี้หลุดออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นไปได้ยากหมายถึงว่าคำว่าเป็นไปได้ยากหมายถึงว่าโอกาสที่ข้อมูลพวกนี้มันจะหลุดออกมามันมันยากมากนะครับมันต้องแบบ มันต้องใช้วิชาพลังพลังงานวิชามารมากเลยอะที่แบบว่าทีมงานของสโมสรแต่ละสโมสรที่ไปเจรจากันเขา เอาจริงๆนะส่วนใหญ่เวลาเจรจากันแทบจะไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องข้อมูลนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสโมสรที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ในตัวนักเตะเนาะเขาก็เขาก็ไม่อยากจะเปิดเผยอ่ะก็จะเปิดเผยไปทำไมเพราะเปิดเผยไปแล้วมัน มันเหมือนเปิดมันเหมือนเปิดไพ่อ่ะให้แบบคู่ค้ารู้อ่ะคู่ค้ารู้ว่าอ๋อแกมีป้ายราคาเหรอฉันงั้นฉันก็ยื่นซื้อตามนี้สิอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม นั่นแหละอันนี้มันน่าสนใจมากนะครับว่า ข้อมูลเนี่ยมันหลุดมาอะไรได้ยังไงเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันถูกรายงานโดยเดวิดออนสตีนนะซึ่งเป็นโอ้โหมันไม่ใช่นักข่าวไก่กาด้วยไงเออนะครับ ทีนี้ นอกจากออนสตีนแล้วนะครับคนที่หลายๆคนรอคอยฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่ฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยโอ้โหพูด พูดชัดเจนกว่าออนสตีนด้วยนะเออเพิ่มตรงที่ว่าฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยถึงขั้นบอกว่า ทีมที่สนใจทีมที่สนใจจริงจังเลยเนี่ยตอนนี้คือลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลเลยแหละเออถึงขั้นแบบว่ากำลังแบบดำเนินเรื่องอ่ะเพื่อจะยื่นแบบซื้อมกรานี้เลยฉีกค่าไอใช้ค่าใช้ เขาเรียกอะไรใช้เงินซื้อค่าฉีกสัญญามกรานี้เลยด้วยซ้ำนะครับฟาบริซิโอโรมาโนออกมาแบบชัดเจนมากแต่ว่าเขาก็ยังให้โอกาสเขาเรียกโอกาสเกิดขึ้นได้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยคือก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โรมาโนออกมาบอกออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลจริงจังจริงนะอืมจริงจังจริงๆจริงจังจริงเลยนะครับอ่ะ ทีนี้มันก็จะมีพอหลังจากโรมาโนออกมาแล้วเนี่ย ล่าสุดครับอัปเดตล่าสุดที่ผมได้รับนะก็ น่าจะตอนนี้วันอ่ะผมอัดคลิปวันที่ยี่สิบเนาะประมาณบ่ายโมงนะครับ อัปเดตล่าสุดที่ผมที่ผมได้ ได้เข้าไปค้นอ่านแล้วกันก็เป็นของ Indy Kaila นะครับ Indy Kaila ก็คือเจ้าแรกเลยที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะเออ Indy Kaila มาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับบอกว่า เอ่อ ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้เริ่มวางโครงสร้างการจ่ายเงินแล้วนะเออได้เริ่มวางโครงสร้างการจ่ายเงินไอ้จำนวนหกสิบบวกห้าล้านปอนด์เนี่ยให้กับบอร์นมัธพิจารณาแล้วนะครับอืม ซึ่ง ก็มีข้อมูลออกมาด้วยว่า บอร์นมัธเนี่ย ไม่ค่อย happy ในเรื่องของข้อมูลหลุด อืมเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่หลุดออกไปเนี่ยนั่นหมายความว่าแสดงว่า มันหลุดโดยไม่ได้เจตนาแหละอืมมันมันมันโดยไม่ได้ตั้งใจแน่นอนอยู่แล้วจริงๆก็ก็เขาก็คงไม่ตั้งใจให้หลุดหรอกนะครับ แต่ว่ามันดันก็มันดันหลุดออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์นมัธก็ เออก็ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องแบบยอมรับชะตากรรมเนาะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มวางแผนวางโครงสร้างในการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบอร์นมัธเขาก็ชัดเจนแหละว่าเออโอเค ก็ต้องการเคลียร์ทุกอย่างให้จบภายในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของตลาดหน้าหนาวนะครับผมซึ่ง นั่นก็คือใน part ของที่มันเป็นข้อมูลที่หลุดออกมาเนาะจากนักข่าวต่างๆนะครับทีนี้ เรามามาลองมองดูเหตุผล ลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆก่อนก็ได้ครับว่าคือคือไม่ต้องถึงขั้นฟันธงหรือ หรือแบบว่าจะมาเคาะแบบเอ้ยได้ไม่ได้หรือแบบคุณคิดว่าแบบได้อะไรขนาดนั้นก็ได้ครับแค่ลองมาคุยกันเล่นๆดูก่อนว่า ถ้าจะลองมองหาเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะเซ็น Semenyo ในตลาดหน้าหนาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ ที่มันเป็นน่าจะเป็นจุดสำคัญนะเออจุดสำคัญนะครับผมที่ทำให้เป็นแรงเขาเรียกแรงขับเคลื่อนในการเดินดีลนี้นะครับอืม ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยจากการที่ผมไป ดูข้อมูล Semenyo เบื้องต้นเนาะอ่ะเอางี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมเล่าข้อมูลของ Semenyo คร่าวๆก่อนนะ จะบอกว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่ มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลแบบอยากจะดำอยากจะดำเนินการให้ไวที่สุดเหมือนกันนะครับอืม คือ Semenyo เนี่ย เป็นนักเตะทีมชาติกาน่าเนาะ แต่ รู้ไหมครับว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆผมว่ามันน่าจะเป็นแบบสิ่งล่อตาล่อใจลิเวอร์พูลพอสมควรเลยนะนะครับ Semenyo เป็นนักเตะทีมชาติกาน่าที่มีโควต้า homegrown ครับ อ่านี่มันน่าสนใจมากเลยนะเอ่อ โควต้า homegrown เหตุใด Semenyo ถึงได้โควต้า homegrown เพราะเป็นนักเตะทีมชาติกาน่านะครับ Semenyo เนี่ยเกิดในลอนดอนครับอืม Semenyo เนี่ยเกิดในลอนดอนนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษมาตลอด เข้าร่วมกับทีมเยาวชนของอ่า Bristol City นะครับก็คือเขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลน่ะก็คือเข้าสู่ระบบเยาวชนของทีม Bristol City ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นทีม ในระดับลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับก็ อยู่กับระบบเยาวชนของ Bristol City มาตลอดจนกระทั่งค่อยย้ายมาที่บอร์นมัธในในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม Semenyo ถึงมีโควต้า homegrown เต็มเหนียวเลยนะเต็มเต็มเลยนะครับอืมผมว่าอันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลัก ด้วยกฎหลายๆอย่างของพรีเมียร์ลีกเนาะทำให้ตอนนี้โควต้า homegrown ค่อนข้างสำคัญนะครับสำคัญพอๆกับพอๆกับฝีเท้าเลยอ่ะอืมนะครับมันเป็นการแบบเขาเรียกอะไร เอ่อจำกัดสิทธิ์หรือจำกัดโควต้าในการแบบส่งผู้เล่น ตัวจริงลงสนามเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโควต้า homegrown มันเกินหรืออะไรเงี้ยตัวที่ซื้อมาหรืออะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเสียเงินเปล่าเลยไงอืมเหมือนแบบซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับผมอืมนะครับทีนี้ สถิติ Semenyo เป็นยังไงบ้างนะครับอืม Semenyo เนี่ยนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่บอร์นมัธเนาะก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบสอง เกมนะครับนับจนถึงวันนี้นะ มีการทำประตูไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูแอสซิสต์ไป สิบสอง แอสซิสต์นะครับซึ่ง ถ้านับจากซีซั่นที่แล้วเฉพาะซีซั่นที่แล้วมาสู่วันนี้ณปัจจุบันเนี้ยสี่สิบแปด เกมเนี่ย ในลีกนะนับเฉพาะในลีกนะครับ Semenyo ยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูแล้วก็มี เก้า แอสซิสต์นะครับที่สำคัญคือ Semenyo เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นผู้เล่นที่ มักจะ ทำผลงานได้ดีเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆด้วยนะเออ สังเกตเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยถ้าถ้าใครเล่นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะรู้เลยว่าเออใช้ Semenyo เนี่ยแต้มมันเยอะดีแฮะเออคือคือเจอเจอกับทีมกลางๆเล็กๆเขาก็ทำแต้มได้แต่ประเด็นคือเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆ ก็สามารถทำแต้มได้ดีเช่นกันนะครับอ่ะถ้านึกภาพไม่ออกก็เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ Semenyo ก็เป็นคนที่ทำประตูลิเวอร์พูลได้เนาะอืมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีคุณสมบัติของ ของการเป็น game changer ด้วยนะครับผม ทีนี้ ผมไปดูความคิดเห็นของคุณแจ็คลัสบี้นะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการของ This is Anfield นะครับซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ของเกี่ยวกับข่าวของทีมลิเวอร์พูลนะครับ เขาบอกว่า แจ็คลัสบี้เนี่ยบอกว่า Semenyo เนี่ย สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะในแนวในแนวรุกนะครับเล่นได้หมดเลยแต่ว่า ตำแหน่งที่เขาถนัดสุดคือ ปีกขวาครับ อืม Semenyo ถนัดปีกขวา <laughs> พูดมาแบบนี้หลายคนอาจจะเริ่มเอ๊ะคิดในใจสงสัยละมาแทนใครหรือเปล่านะอ่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ไงนะครับในแผนระยะยาวนะครับ เออ Semenyo เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีเขาเรียก มีความเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์อ่ะอืมนะครับเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งซ้ายขวากลางได้หมดเลยนะครับทีนี้เนี่ย เออเขาเป็น เขาเป็นผู้เล่นแนวรุกที่ มีความแข็งแกร่ง มีความเร็วนะครับแล้วก็มีความอันตรายสามารถคุกคาม เขาเรียกอะไรคุกคามแนวรับของฝั่งตรงข้ามได้สร้างความกดดันให้กับแนวรับฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม ใช้สองเท้าได้ดีด้วยนะใช้ได้ดีทั้งสองเท้าเลยนะครับเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองก็ได้สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับผมอืม เรื่องศักยภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องศักยภาพเอาจริงๆนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ ได้เห็น Semenyo เล่นแล้วก็รู้สึกว้าว <laughs> กันอยู่แล้วนะเออรู้รู้กันดีอยู่แล้วแม้ว่า Semenyo เนี่ย ถ้าเอาพูดตรงๆนะก่อนมาบอร์นมัธเนี่ย no name มากเลยไม่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับแต่พอมาบอร์นมัธเนี่ย ทำผลงานได้ดีในระดับ เขาเรียกเกมระดับพรีเมียร์ลีกสามารถทำผลงานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยไม่แปลกที่ Semenyo จะกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมในปัจจุบันนี้นะครับผมอืม ทีนี้ ถ้ามาถามความเห็นของผมนะครับสำหรับดีลที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ย ผม มีความคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมณตอนนี้นะณข้อมูลที่ได้รับมาที่ได้ที่ได้รับมาแล้วก็ได้แบบตามอ่านนู่นนั่นนี่นะครับและวิเคราะห์ด้วยด้วยความคิดส่วนตัว โอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ คือลิเวอร์พูล อาจจะคว้าตัวในเดือนมกรานี้ อืม ยังไม่ถึงขั้นเจ็ดสิบแบบโรมาโน่นะอืม คือมันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ผมว่า ลิเวอร์พูลแบบ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกยากอ่ะ อ่ะอย่างค่าฉีกสัญญาหกสิบห้าล้านปอนด์อ่ะตีเป็นง่ายๆนะหกสิบห้าล้านปอนด์ <laughs> ไม่ได้แพงสำหรับลิเวอร์พูลนะหกสิบห้าล้านปอนด์นะครับแล้วอย่าลืมนะว่ามันมีวิธีการจ่ายเงินจ่ายผ่อนจ่ายอะไรเงี้ยมันทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหกสิบห้าล้านปอนด์นี่คือแบบ ประจิ๋วมากอะ <laughs> สำหรับผมนะเออแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยกฎการเงินก็ยังอยู่ก็ยังห่างไกลกับคำว่าเสี่ยงนะครับสีเขียวปิดเลยนะครับยังไม่แดงนะครับยังไม่แดงเขียวเขียวขจีเขียวชอุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับที่ ลิเวอร์พูลอาจจะใช้โอกาสนี้เนาะมันเหมือนแบบ คือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เวลาจะซื้อใครอ่ะ เขาจะไม่ซื้อแบบ คือไม่ได้ไม่ได้แบบว่าซื้อเอากระแส เขาจะดูโอกาสรอบด้านนะครับราคาความพร้อมการย้ายทีมของนักเตะศักยภาพนักเตะเข้ากับทีมมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย Semenyo จากการอ่านข้อมูลมาเอาจริงๆเข้าแก๊ปลิเวอร์พูลเกือบทั้งหมดแล้วนะอืมเกือบทั้งหมดแล้วก็เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมันก็เป็นไปได้นะครับสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะแต่ว่า ผมก็ยังให้ หกสิบสี่สิบ อยู่นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันก็มีทีมใหญ่ทีมอื่นๆที่สนใจ Semenyo เช่นเดียวกันนะครับผมแม้ว่ามันอาจจะมีข่าวว่าเอ้ยก่อนหน้านี้เคยมีแมนยูหรืออาร์เซนอลอะไรเงี้ยหรือแมนซิตี้อะไรเงี้ยติดต่อมาแต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ timing ด้วยอะช่วงเวลานะครับและตอนนี้ช่วงเวลาตลาดหน้าหนาวเนี่ยผมว่า เจ้าตัวอาจจะมองว่าเออเหมาะสมที่จะย้ายละ ส่วนจะย้ายหรือไม่ย้ายได้หรือไม่ได้ลิเวอร์พูลจะซื้อหรือไม่ซื้ออันเนี้ยเดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีแล้วกันเนาะมันก็ไม่แน่มันมีมันยังมีอีกหลายปัจจัยครับที่ต้องคำนึงนะครับ เผลอๆลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมเออหรือหรืออาจจะซื้อเลย เออเจ้าตัวหรืออาจจะยื่นเจ้าตัวอาจจะมาหรือไม่มามันก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับอืมนะโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของอองตวน Semenyo ที่เกิดขึ้นอัปเดตนะปัจจุบันล่าสุดที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับแล้วก็ อยากจะมาชวนคุยกันชิวๆนะชวนคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับฟังคลิปแล้วเออคิดว่าเฮ้ยโอกาสได้มันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าแบบ โอ้ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยผมมีตัวอื่นน่าสนใจลองมาเทียบดูได้นะ <laughs> ลองมาเทียบดูก่อนได้นะแบบอะไรนู่นนั่นนี่อยากแนะนำตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยก็สามารถเขียนข้อมูลหรือเขียนสิ่งที่อยากแชร์ลงมาในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เช่นเคยนะครับผมแล้วก็หากใครที่ เข้ามาเพิ่งได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งเจอช่องผมเป็นครั้งแรกดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยคอนเทนต์ประมาณนี้ชอบกำลังดีนะครับถูกจริตตัวเองนะครับก็แต่ว่ายังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับก็สามารถนะครับรบกวนนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเนาะคุณก็จะได้เห็นก่อนใครเช่นกันนะครับผมอืมก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวของ Semenyo เดี๋ยวเราก็ต้องติดตาม ต่อกันไปว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็สุดสัปดาห์นี้นะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับทีมเดียวในซีซั่นที่แล้วที่สามารถบุกมายัดเยียดความปราชัยที่แอนฟิลด์ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามไปลุ้นไปเชียร์กันอีกทีในในวันเสาร์นี้เนาะเตะวันเสาร์นะครับผมอย่าพลาดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับผมไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ